วันนี้เราจะมาทำ อะไรนะคะพ่อ
ผักกาดจอ
ผักกาดจอ
หรือจอผักกาดเนาะ
หรือจอผักกาดเนื้อหม
นี่เอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวู แมลงวัน
300 กรัม
เดี๋ยวแมลงวันปิดไว้ก่อน
อันนี้เราออกมาทำที่สวนนะคะแมลงวันจะมีเยอะหน่อย อันนี้คุณพ่อเด็ด
อันนี้เราโขลกเนาะ
ผักกาดมีเครื่องแกงก็จะมีกระเทียม
เราเอา อันนี้เดี๋ยวไว้เจียวเนาะ เราใส่สองหัว
แบ่งไว้เจียว1หัวนะคะ
เอางี้แล้วกันเราโขลกอันนี้ก่อน <laughs> ก็เราโขลกอันนี้ก่อนไง
<laughs> เขาจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
โขลกอันนี้ก่อนเพื่อ
มีกระเทียม นะคะ3 กีบนะพอใช้กระเทียมเจียน
มันกระเทียมมัน
หัวใหญ่นะคะ
อะไรนะมันหัวใหญ่ทีนี้ที่โขลกอันนี้ก่อนคือว่า เดี๋ยวเราจะแบ่งหลังจากโขลกเสร็จแล้วก็แบ่งเอาไว้เจียวนิดนึง เนาะ เข้าใจใช่ไหมเข้าใจใช่ไหมแม่ ไม่แม่เข้าใจเปล่า
แม่เข้าใจ
เออ
แม่เข้าใจคนดูจะเข้าใจหรือเปล่า
โอ้คนดูเขาก็ต้องเข้าใจดิแม่ก็พูดเป็นเล่นไป เขาอาจจะเข้าใจมากกว่าเราด้วยซ้ำ เราสองคนนี่แหละไม่เข้าใจกัน
<laughs> วันนี้มาทำจอผักกาดแบบเหนือนะคะเหนือแต้แต้เจ้า
เออ เราสองคนเนี่ยไม่เข้าใจกัน
เนี่ยเป็นวันไหนที่พ่อทำกับข้าวก็จะมีแบบอารมณ์แบบประมาณนี้
ทีนี้ก็เอาไว้เจียวสักเท่าไหร่ดีช้อนหนึ่งเนาะ
แบ่งไว้เจียวบุบกระเทียมเสร็จแล้วก็แบ่งเอาไว้เจียวนะคะ
พอละ
สัก1 ช้อนนะคะ บุบกระเทียมเลยแล้วก็แบ่ง
ที่เหลือนี้
ไว้เจียว1 ช้อน 1 ช้อนโต๊ะนะคะ
มือแล้วกัน
แล้วก็จะโขลกก็คือคุณพ่อก็จะใส่หอมแดงลงไปนะคะหอมใหญ่นะ
เลียก็ยิ่งดี แล้วก็
หอมแดงนะคะหัวใหญ่นะคะเนี่ย1 หัวกะปิ
แล้วก็กะปิ
ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะที่เรากินข้าวนี่แหละนะคะ มีหอมแดงกะปิ
แค่นี้นะ
แล้วพริกไม่ใส่เหรอคะ
ไม่ใส่พ
ไม่ใส่
ริกเดี๋ยวจะเอาไป ทอดให้แล้วก็เอาใส่ตอนทอดไง
อ๋อก็คือ
เมนูนี้ไม่ใส่พริกเลยใส่พริกเอาไว้กับแกล้มเท่านั้นเอง
อ๋อ ก็คือเขาจะโขลกกระเทียมกับ หอมแดงแล้วก็กะปินะคะ อันนี้เป็นเครื่องแกงของผักกาดจอนะ
แค่นี้แหละ
อันนี้แม่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยจริงๆมีแค่นี้เองนะคะเครื่อง
แล้วก็เดี๋ยวก็ปรุงรสด้วยมะขามไง มะขามปกติเขาจะใช้มะขามเปียกแล้วก็ใช้น้ำมะขามเปียกใช่ไหมแต่ของเรา ใช้มะขามสดเลยอยู่หลังบ้านนะฮะแต่ไม่ได้ถ่ายมาให้ดูตอนไปเก็บ
ตอนไปเก็บนะคะนี่คุณพ่อเก็บมะขามสดมาเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ
หลังบ้าน
ได้มะขามสดๆจากต้นนะคุณที่จะเก็บมานะคะ
มะขามเปรี้ยวอ่ะ ที่
มะขามเปรี้ยวนะคะ
อย่างเปรี้ยวอ่ะต้นนี้ ไม่มีมะขามหวานที่บ้าน
เดี๋ยว พริกก็จะเอาไปทอด นะพริกแห้ง ส่วนนี้ก็ถั่วเน่าก็จะต้องเอาไปหน้ากระทะก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ต้องทำให้สุก
เดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันต่อไปเลยนะ
จะได้หอม
เราพริกแห้งนะคะคุณพ่อก็จะเอามา ทอดนะคะ ของโรยหน้านะคะก็จะมีพริกทอด กระเทียมเจียวนะคะแล้วก็ต้นหอมผักชีค่ะ นิดหน่อยนะคะเอาไว้โรยหน้านะ ทำของคุณพ่อเลยนะคะคุณพ่อก็จะเอาน้ำมันตั้ง เกลือ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะที่เราทานข้าวนี่แหละนะคะ เกลือ คุณพ่อใส่เกลือ
ตามด้วยน้ำมะขาม
น้ำมะขาม
ขาม น้ำมะขามนะ เอาน้ำมันเลยนะฮะ เศษมันติดไปบ้างก็ไม่เป็นไรครับ แต่ก่อนแม่ผมนี่ทำนี่ ใส่ทั้งฝักเลย
<laughs>
แล้วก็เลาะเปลือกออกแล้วก็ใส่ทั้งฝัก
อ๋อถ้าเป็น คุณแม่ของคุณพ่อคือคุณย่านะคะทำ ก็แกก็จะแกะเปลือกออกนะคะแล้วก็ใส่ลงไปทั้งฝักเลยนะคะ จอผักกาดเนี่ยเขาจะออกเป็นรส เค็มเปรี้ยวนะคะ แล้วก็มีความนัวหรือกลมกล่อมของถั่วเน่าอะค่ะนะคะ พอแล้วอย่างนี้แล้วคุณพ่อต้องชิมก่อนอีกนิดนึงใช่ไหมแล้วก็ค่อยใส่ถั่วเน่าเหรอคะ
ได้เดี๋ยวชิมก่อนว่าเปรี้ยวไหม
อ๋อ ออกเปรี้ยว
กินให้แล้ว
<laughs> ดมกลิ่น
นะ
ว่าดมกลิ่น
ฮะกินเหมือนแล้วเนี่ย เหมือนผักกาดจอ
<laughs> กินเหมื อนตอนคืออันนี้เป็นความทรงจำตอนเด็กๆนะคุณพ่อเขาจำรสมือแม่ได้นะคะ เหนือแต้ๆเจ้า อืมอร่อย
ขาดอะไรอ่ะ เปรี้ยวอีกนะ
อ่าน
เปรี้ยวอีกนิดนะ
มันกลมกล่อมแล้วนะใส่ถั่วเน่า
เอาเลยนึกว่าจะเปรี้ยวอีกนิดนึงเพราะว่า
เหรอ
มันต้องออกเปรี้ยวนิดนึงไง
ได้ได้
เอาเปรี้ยวอีกนิดเนาะ
อ่าเปรี้ยวนิดนึง
แต่จะใส่ แต่เปรี้ยวแม่ชอบอยู่แล้วแม่ชอบมะขาม
<laughs> จริงๆไม่ชอบนะคือผู้หญิงอะชอบ ออกเปรี้ยวนะคะรสชาติเปรี้ยวๆหน่อย
อ่าพอ
ค่ะ อ๋อก็ใส่ถั่วเน่าเหรอคะพ่อ
อ่าฮะแล้วก็ถั่วเน่าเลย
อืม
จบพิธี
แล้วก็เราก็จะปิดฝาเขาเอาไว้
ครับถั่วเน่าก็ให้หักเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะครับใส่
นะ อ่า หลังจากที่เราหน้ากระทะแล้วนะคะ
ใช่
สุกมีกลิ่นหอมพ่อก็จะบดๆนะคะแล้วก็โรยลงไปเลยค่ะ
โอเค
หลังจากเสร็จแล้วนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ผัก โรยหน้านะ ที่คุณพ่อเตรียมไว้นะคะ พอชิมรสชาติได้แล้วเนาะ
นะฮะ
คุณพ่อก็จะใส่พริกทอดค่ะ
แล้วก็ใส่เลยเนาะพริกทอดกับกระเทียมเจียว
พริกทอดกระเทียมเจียว
นะครับ พร้อมกับ นี่ไปเลยเพราะเราจะปิดหม้อแล้วปิดไฟแล้ว นะฮะต้นหอมผักชีทีเดียวเลยนะครับ
ต้นหอมผักชี
โอเคคุเลคุเลชนคนสักนิดหนึ่ง
นี่ค่ะผักเรา <laughs> เละเละ
พอละ นะครับ
ค่ะ อันนี้คือ
ดับไฟ
เสร็จแล้วนะคะ ว้าว น่ากินจัง โอเค
เดี๋ยวยัง
อือฮึ
เดี๋ยวน้ำใส่หน่อย
อือฮึ